สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณเท่มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณเท่เองตอนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอแห่งใหม่ แล้วก็เจอเหตุการณ์ชวนขนลุก เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักแปดปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับเรื่องประตูหลังห้อง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองครับ สวัสดีครับคุณเท่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณเท่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าแถวลาดพร้าวครับ
อยู่แถวแถวลาดพร้าว คุณเท่กับผมเคยคุยกันแล้วหรือยัง
อ๋อไม่เคยครับ
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ๋อย้อนหลังครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ครับ
อ่า มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณเท่แน่นอนว่าชื่อของหอแห่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับ
นะครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสักแปดปีที่ผ่านมาเรื่องของประตูหลังห้องไปเจออะไรมาคุณเท่
อ่าครับผมก็จะเป็นช่วงที่ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนะครับก็ จะเป็นช่วงที่ฝึกงานนะครับนะฮะคือหอนี้เนี่ยอ่าจะเป็นหอที่เพื่อนหาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้อะไรเลยก่อนที่จะเข้าไปอยู่นะครับ
ครับ
พอไปถึงเนี่ยอ่าจะขออธิบายลักษณะหอก่อนนะครับ
ครับ
หอเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับก็ อ่าทางเดินเนี่ยจะอยู่ตรงกลางก็ห้องจะอยู่ซ้ายกับขวานะครับ
อืม
ห้องผมจะอยู่ชั้นสามครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยอ่า บริเวณรอบๆเนี่ยจะไม่มีตึกอะไรบังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องที่ผมเลือกเนี่ยก็คือ หลังห้องเนี่ยมันก็จะเป็นอ่า มองเห็นได้โดยรอบครับไม่มีตึกบังนะฮะ
ครับ
ทีนี้อ่าลักษณะของการวางประตูเนี่ยมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าประตูกับหน้าต่างเนี่ยมันตรงกันหมดเลย
อืม
นะครับ นะฮะ คือถ้าเราหันหน้าไปเปิดประตูไปเนี่ยทางด้าน ขวามือก็จะเป็นหน้าต่างถัดมาก็จะเป็นเตียงนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ครับ อืม
ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นผนังแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นประตูหลังห้องแล้วก็เป็นระเบียงนะครับ
ครับครับ
นะฮะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เร่งรีบนะครับผมก็เลยไม่ได้ เอาหิ้งพระหรืออะไรมาแต่ว่าจะมีพระติด กระเป๋าอยู่องค์หนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นพระที่อยู่กับสร้อยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลย เอ๊ะก็ไม่รู้จะเอาวางไว้ตรงไหนดีนะฮะ
ครับ
ก็เลยผูกไว้หัวเตียงดีกว่านะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยอยู่ไปก็ไม่ได้มี เหตุการณ์อะไรนะครับนะฮะก็ไปฝึกงานกลับมาพักก็ปกตินะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับก็ ฝึกงานกลับมาแล้วก็คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เหนื่อยมากครับเพราะว่า
ครับ
เดินเยอะทำงานเยอะนะครับ เราก็เผลอหลับไป เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
นะฮะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะนอนเนี่ยก็คือผมก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ว่าปลุกตีห้าเพราะว่าต้องไปตื่นแต่เช้าเข้าไปฝึกงานนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็นอนฟังเพลงอะไรไปเรื่อยจนหลับนะฮะ
อืม
ทีนี้อ่าตัวผมเนี่ย ไม่เชิงว่าสะดุ้งนะครับแต่ว่าก็อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมานะครับ
อืมอืม
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็มองเอ๊ะ นี่มันเช้าแล้วยังเราก็เลยมองไปที่ระเบียงนะฮะ
อืมอืม
ทีนี้อ่า ผมก็เห็นอ่าร่างร่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ เป็นเงาเงาดำๆผมก็เอ๊ะ
อืม
เออ มันมีใครทำผ้าตกหรืออะไรหรือเปล่าแต่พอมอง หาให้ชัดเนี่ยก็จะเป็นร่างของผู้หญิงนะครับ
อืมยืนอยู่ตรงระเบียง
เห็นแขน ใช่ครับยืนตรงระเบียง
อ่า อืม
เห็นแขนเห็นขา
ครับ
ผมยาวนะครับแต่ว่ามองไม่เห็นหน้า
อ่า
ตรงหน้าเนี่ยจะดำๆนะฮะ
ครับครับ
อ่าด้วยความที่เหนื่อยและง่วงและคิดว่าตัวเองอ่ะเอ๊ะฝันไปหรือเปล่า
อืม
มันก็วูบหลับไปนะฮะ
ครับ
สักพักก็ อ่าลืมตาตื่นขึ้นมาอีก เราก็เอ๊ะทำไมมันตื่นบ่อยจัง
อืม
เราก็มองไปที่ระเบียงเหมือนเดิมเพราะว่า อ่าทุกครั้งเนี่ยเวลาตื่นเนี่ยผมจะมองว่ามันเช้าหรือยังหรือมันยังไงคือสังเกตจากท้องฟ้านะครับถ้าตื่นก่อนนาฬิกาปลุกนะครับ
ครับ
ก็เจออยู่เหมือนเดิมยืนอยู่ที่เดิม
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ย อ่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมือเขานะครับก็ยกขึ้นมาแล้วก็ ตีประตูมุ้งลวดดังปั้ง
อือ
จนมุ้งลวดเนี่ยอ่า ตีไปอีกด้านนึงไปชนอ่าประตูห้องน้ำนะฮะ
ครับ
ด้วยความที่ผมก็คิดว่า เอ๊ะมันก็ อาจจะ ฝันไปหรือเปล่าหรือคือผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรมากเพราะว่าตัวเองก็เหนื่อยด้วยนะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วร่างกายก็เลยไม่ไหวก็เลยวูบหลับไปอีก
ครับ
สักพักก็ลืมตาตื่นขึ้นมาอีก ก็เริ่มหงุดหงิดละ
อืม
แต่พอมองไปที่ระเบียงเหมือนเดิมก็ไม่เห็นอะไรแล้วครับ
ครับ
แต่มายืนอยู่ตรงกลางห้องแทน
จากตรงระเบียง
จากระเบียงใช่ครับ
มายืนกลางห้อง
มายืนกลางห้องก็ยืนเฉยๆนะฮะเขาก็ยืนอยู่อย่างนั้น
เออ เออ ห่างจากเราที่เรานอน
ผม ห่างห่างจากที่เรานอนก็คือ อ่า ย้ายจากระเบียงแล้วก็เดินมาอีกสักสามก้าวอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ผมก็ ไม่อยากสนใจก็เลยอ่ะหลับไปอีกเพราะว่าเรามีพระบนหัวเตียง
อืม เดี๋ยวนะแสดงว่าตัวของคุณเท่ที่เล่ามาเนี่ยคุณเท่ไม่กลัวผีนะ
อ่าเป็นคน เชื่อครับแต่ว่าไม่ไม่
อ่า
อ่าไม่กลัวฮะ
เออคือประมาณว่าก็ยืนก็ยืนไปดิอ่ะจากระเบียงอ่ะทีนี้มากลางห้องก็ช่างดิไม่เป็นไรมีพระอยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่ครับใช่ฮะ
เฮ้ยเออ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 
อ่าเพราะว่าอ่าก็คือ จะค่อนข้างคุ้นเคยกับเรื่องอะไรแบบนี้ครับก็เลยไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะทีนี้เนี่ยอ่าพอผมก็วูบหลับไปอีกสักพัก
เออ อืม
ตื่นขึ้นมาอ้าว ใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ผมก็ไม่อยากสนใจแล้วเพราะว่าอยากนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าด้วย
อ่า อืม
แล้วมันก็มีอะไรทำให้ตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แต่รอบนี้เนี่ยเขามานั่งอยู่ตรงข้างเตียงนะฮะแล้วมือทั้งสองข้างของเขาเนี่ยกำลังกดหน้าอกผมอยู่
ครับ อ่า
อ่าทีนี้เนี่ยอ่าตัวผมเนี่ยคือ เวลามีอะไรแบบนี้เนี่ย เราก็จะกลิ้งหนีหรือลุกหนีนะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยผมก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรมาตึงตัวไว้หมดเลย
ครับ
นะฮะ ทีนี้อ่าผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย
อ่า
แล้วมือเขาก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเกือบจะถึงคอนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็นึกขึ้นได้อ้าวเรามีพระอยู่บนหัวเตียงนี่หว่า
อ่า
แต่ว่ามือเนี่ยก็ขยับไม่ได้อ่าผมเนี่ยจะนอนตะแคงเอียงๆนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้มือที่จะไปจับเนี่ยจะอยู่ด้านบน
อ่า
ก็พยายามสุดแรงเลยมันก็ไม่สามารถขยับได้ผมก็เลย ก็นึกอะไรไม่ออกก็ อ่านะโมสามจบแต่ก็ไม่รู้สวดไปกี่จบนะฮะ
อ่า ครับ
จน รู้สึกว่า มือมันเริ่มขยับได้พอเริ่มขยับได้ปุ๊บผมก็เลย อ่ะเราลองอีกรอบหนึ่งดิลองออกแรงอีกรอบหนึ่งก็ไปคว้ามา
อ่า
ได้นะครับแล้วก็แกะก็รีบเอาผ้ามาใส่คอ
อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็ หลับไปเลยนะครับ
อืมอืม
ทีนี้นะครับก็เอ่อผมก็ ตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุกนะฮะ
ครับ
ผมก็มองไปที่ระเบียงเหมือนเดิมเพราะว่ากลัวว่าจะยังอยู่นะฮะก็ไม่มีละ
อ่า
ก็เลยอ่ามือถือในเป็นอ่านาฬิกาปลุกเนี่ยจะเป็นนาฬิกาปลุกมือถือนะครับ
ครับ
วางไว้ด้านซ้ายของเตียงนะฮะผมก็กำลังจะเอื้อมอ่าจะบิดตัวเพื่อไปปิดนาฬิกาปลุกนะฮะทีนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็มีเสียง
อืม ครับ
ผู้หญิง บอกผมว่า อ่ะเนี่ยนี่มือถือปิดนาฬิกาปลุกซะ
อ่า
ด้วยความที่ผมเพิ่งตื่นก็ยังงงๆก็เลยรับในการไอ้รับมือถือมานะครับ
จากผี
แล้วก็จากผี แล้วก็กำลังจะกดปิด
คุณเค เออ
แล้วก็มานึกขึ้นได้ว่าเอา
อ่า
เฮ้ยเราอยู่ห้องคนเดียวนี่หว่า
เออ
แล้วใครมันมายื่นให้เราวะ
เออ
ก็เลยเงยหน้ามองขึ้นไปก็ คนเดิมเลยฮะเป็นร่างร่างเดิม
อ่า อ่า
นั่งอยู่ตรงขอบเตียงนะฮะ
อ้าวครับ
อยู่ในท่าที่ค้างอยู่ว่ายื่นมือถือให้เรานะครับ
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ อ่าผมหงุดหงิดโมโหแล้วก็
อ่า
คือเราก็อดนอน
ครับ
จะนอนก็ไม่ได้นอนก็ตื่นทั้งคืน
ครับ
นะครับ อ่าผมก็เลยพูดไปว่า คืออย่ามายุ่งกับตัวผมเลยนะครับ
อ่าอ่าเอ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 าขออารมณ์นะตอนนั้นเลยฮะพูดยังไง
อ่ะ ก็บอกว่า มึงอย่ามายุ่งกับกูเลย
เฮ้ย เออเออเออ
อย่างนี้เลยฮะคือมึงกูเลย
เออ
มึงเป็นใครมาจากไหนกูไม่รู้หรอกแต่ว่ามึงอย่ามามีเวรมีกรรมกับกู
เออ ครับ
ถ้ามึงไม่ไปนะกูจะแช่งมึงมึงอยากได้นรกขุมไหนเอาชั่วกัปชั่วกัลป์ใช่ไหม
เออ ครับ
กูจะได้จัดให้
เออ
เอ่อ ผีก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่ามึงมาทางไหนมึงไปทางนั้น
เออ
แล้วผีก็ ลุกไปแล้วก็จะเดินไป
เออ
ออกตรงประตูนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย
เออ
ผมก็หลังจากที่เขาลุกเนี่ย ผมก็เห็นเงาดำๆนะครับ
อืม อืม
เงาดำเป็นเงาดำๆแล้วก็จะเป็นผู้ชายครึ่งตัวอยู่ในเงานั้น
ครับ อืมมาอีกหนึ่งเหรอฮะ
มาอีกหนึ่งฮะ
เออเออ
ผมก็เลยบอกว่า ไอ้กลมๆดำๆตรงปลายเตียงน่ะมึงก็ออกไปด้วยเลย
อ่า เฮ้ย
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เออ เออ
มึงออกไปมึงก็ปิดประตูให้ด้วย
ครับ
ก็ ผู้หญิงก็เดินออกไปก็คือเดินออกไปเลยนะฮะส่วน
เออ เออ
ไอ้กลมๆดำๆเนี่ยก็ค่อยๆลอยออกไปนะฮะ
ครับ เออเออเอาสิเอาเอาเออ
แล้วตัวผมก็ เหมือนมันเหนื่อยนะฮะก็พอพูดเสร็จปุ๊บเราก็
ครับ
มีอารมณ์ง่วงก็วูบหลับไปนะฮะ
นอนโอ้โหสุด
นอนต่อ
ครับ
พอตื่นขึ้นมาก็อ้าวเช้าละ
เออ
ทีนี้เนี่ยก็นั่งงงว่าเอ๊ะไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง
ครับ
ก็เลยมองไปที่ระเบียงก่อน
อืม
อ้าวมุ้งลวดเปิด
อืม
แล้วผมก็เลยเอ๊ะ เมื่อคืนเราใส่อ่าเราใส่พระนี่
ครับ
ก็เลยลองถอดเสื้อดูเพราะว่าจะอาบน้ำละ
ครับ
เอาพระอยู่ที่คอ
อืม
มันก็เลยพูดไปว่าเอ้ยนี่มันคือเรื่องจริง
มันไม่ได้ฝัน
มันไม่ได้ฝัน
อืม
อ่า ก็อีกสักประมาณ สองสามสัปดาห์ถัดมานะครับก็คือผมก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังนะฮะ
ครับ
ครับผมก็เลยอยากจะไปไหว้ศาลพระภูมิเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เนี่ยยังไม่ได้ไหว้เลยนะครับ
เออเออ
ทีนี้เนี่ยก็เลยไปถามป้าเจ้าของหอป้าบอกว่า
ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าจะไหว้ศาลพระภูมิอ่ะเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องไปไหว้ใครหรอกมาสวัสดีฝากตัวกับ ผัวป้าเถอะ
อ่า
เพราะว่าผัวป้าเป็นคนสร้างที่นี่ดูแลที่นี่
ครับ
ก็เหมือนกันแหละ
อ่า
อ่าก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยได้ใจความว่าหอเนี้ยไม่มีศาลพระภูมิไม่มีอะไรเลย
ครับ
อ่าคือคนที่เขาเป็นเจ้าของหอเนี่ยเขา ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ครับ
อืมอืมอืม
อ่า แต่ว่าตัวผมก็ไม่ได้ไปทำบุญหรืออะไรฮะแล้วก็หลังจากวันนั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย
อืม เออเดี๋ยวนะที่ป้าบอกว่าให้ไปโทษนะฮะไหว้ผัวป้าเถอะคือให้ไปไหว้อะไรยังไงคือผัวป้าเป็นใคร โอเคเป็นคนเจ้าของอ่ะคือแกยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
อ๋อก็คือ เอาเป็นคือเขาเป็นเจ้าของมีครับมีฮะ
อ่า
ก็เหมือนประมาณว่าอ่าคือคนดูแลหอก็คือป้ากับผัวป้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรก็
อ่า
ผัวป้ากับป้าก็ดูแลได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อ่า อ่า ครับ
อ่า ป้าก็จะ hardcore หน่อยๆประมาณนี้ครับ
โอ้แต่ผมว่า hardcore ไม่เท่าคุณเท่ คุณเท่ สุด เออ
อ่าเพราะว่าอ่าในเรื่องของ
อืม
อ่าผีนะครับคือผมเชื่อว่าผีเนี่ยเขาเคยเป็นคนมาก่อน
ครับ อืม
จริงๆไม่ต้องไปใช้บทสวดอะไรหรอก
อืม
เราพูดกับเขาไปเลยตรงๆอ่า
ครับ
อ่า ผมก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เขาเข้าใจเราได้อ่า
อ่า เออแล้วยังอยู่ที่นั่นต่อไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่ไม่หลังจากนั้นสิหลังจากเหตุการณ์นั้นอะ
อ๋อหลังจากนั้นก็อยู่ก็ เรื่องเพิ่งเกิดประมาณอ่า ย้ายเข้าไปอยู่สักเดือนสองเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่มาเรื่อยๆจนเจ็ดแปดปีอะฮะ
หลังจากที่ด่าผีไล่ไปวันนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาอีกไหม
อ่าไม่มาแล้วครับ
ไม่มาเลยคือเจ็ดแปดปีคือหายเงียบไปเลย
หายเงียบไปเลยฮะ
สงสารผี
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเอาผมผมเคยฟังเรื่องลักษณะแบบนี้มีหลายคนที่โทรมาเล่าคืออารมณ์เล่าแบบคนไม่กลัวผีแต่อยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังว่าเฮ้ยเขาเคยไปอยู่ในสถานที่หนึ่งแล้วเขาเคยเจอผีอย่างเงี้ยบางคนนะฮะผมจำได้มีอยู่คนหนึ่งต่อย เตะผีอย่างเงี้ย เตะไปที่ตู้แต่ไม่โดนผีนะไปโดนขอบตู้ เลือดอาบเลยอะไร <laughs> แต่อันเนี้ยคือคุณเท่รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เจอ มันมันไม่ปกติมันคือผีแน่ๆ เพราะว่ามาเออ
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าเราก็อยู่ห้องคนเดียวด้วยแล้วก็
เออ
คือเราจะมีใครมาปีนหลังห้องก็คงไม่ใช่เพราะว่าอยู่ชั้นสามด้วยนะฮะ
อืม ครับ เออแล้ว
แล้วอ่าหลังหลังจากนั้นเนี่ยผมระหว่างที่ผมไปเล่าให้น้องฟังเนี่ยก็มีน้องที่เขา
อืม อืม
อยู่แถวภาคใต้คนหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่า ไอ้สิ่งที่พี่เจอเนี่ยผู้หญิงอะผมไม่รู้แต่ว่าไอ้ก้อนกลมๆดำๆนั่นอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าทาง คนโซนนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นผีพายผู้ชาย
ครับ อ่า
อ่า อ่าซึ่งก่อนที่ผมจะได้คำตอบเนี่ยคือผมเค้นถามน้องประมาณสี่ห้าวันนะกว่าจะได้คำตอบเพราะว่าน้องเนี่ยกลัวมาก
อ่า
ที่จะพูดเรื่องนี้ตอนกลางคืน กลางวันก็ไม่กล้าจะพูดนะฮะ
หมายน้องคนนี้หมายถึงว่าเขาอยู่ที่หอนี้ด้วยเหรอ
อ่าใช่ครับใช่ฮะ
อ๋อแสดงว่าเขาเคยเจอเหมือนกันเขาพอรู้มาบ้างว่าที่เนี่ยมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
อ่าน้องเขาไม่เคยเจอที่นี่ครับแต่ว่าน้องเขาเคยไปเจอที่อยู่ที่บ้านเกิดเขาที่ภูเก็ตฮะ
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงรู้ว่าที่นี่เป็นเป็นอะไรยังไงอ่ะ
อ๋ออาผมเล่าลักษณะให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้างเขาก็เลยบอกว่าไอ้ลักษณะของก้อนกลมๆดำๆแล้วมีผู้ชายครึ่งตัวนั่นน่ะ
อ่า อ่า อ่า
ทางแถวโซนภาคใต้ที่น้องเขาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผีผู้ชายไอ้ผีพายผู้ชายฮะ
อ่า เอาเหรอ
ครับ
อ่าเท่ากับว่าตัวของคุณเท่เนี่ยไปเจอเป็นวิญญาณผู้หญิงกับผีพรายผู้ชาย
น่าจะประมาณนั้นฮะ
มาจากไหนก็ไม่รู้
มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็
อ่า
ไปแล้วก็ไปเลย
เออ อ้าวคนใจแข็งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะคนไม่กลัว มาดิ
เพราะว่าอ่าผมผมเชื่อว่าคือ
อืม อืม
ผีเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะมีห่วงหรืออะไรสักอย่างแต่ว่า
อืม อืม
เราเป็นอ่าคนเป็นเรามีกายเนื้อนะฮะก็
อืม
เราอาจจะสื่อสารกับ อ่า ได้ทั้ง โลกวิญญาณหรืออะไรนะฮะ
อืม
คือถ้าเราไปพูดถึงว่า จะขอแช่งให้เขาตกนรกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะได้ไปจริงๆเขาก็เลยไม่อยากมายุ่งกับเรา
อืม อืมอ่ะอันนี้ก็เคยได้ยินมาอยู่นะคือบางทีเนี่ยสวดมนต์ไม่ไปทำยังไงก็ไม่ไปผลสุดท้ายก็ต้องมีการพูดจาแรงๆตอบกลับไป แล้วสิ่งสิ่งนั้นบางทีก็หายไปเองแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะ
ฮะ
เออเอาสิเอา
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เออโอเคคุณเท่ฮะนี่คือในมุมมองของคนไม่กลัวผีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะขอบคุณคุณเท่มากนะที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันสุดจริง เออโอเคคุณเท่ขอบพระคุณครับ
ก็ก็คิดว่าน่าจะพอพอใช้ได้อยู่ครับแล้วก็
อืม ครับ
อ่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สมัยเรียนครับก็
อืม อืม
อ่าตอนนั้นไปอยู่บ้านพักกับเพื่อนแล้วก็มีเหตุการณ์ก็
ครับ
อ่าเพื่อนไปทำไม่ดีแล้วก็ถูกผีเข้านะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่าได้เดี๋ยวสะดวกเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งคุณเท่
ได้ครับได้ครับ
นะติดต่อมาที่ทีมงานนะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ